สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับมาพี่น้อง ร้อยเลือด ร้อยเลือดหมักไข่หลังหมักไข่หลังงัวขัวร้อยเลือดบักไข่หลังงัวขัวพี่น้องมา มาเห็ดน้ำกันกับจ่ากวางเลย เอาผงนัวใส่ ขัวเนาะพี่น้อง พริก มักเผ็ดใส่หลายๆนะ <laughs> เลือดอย่างก็ลอยเลือด หมักไข่หลังขัว <laughs> เอาละบานเอาหอมใส่ อืมใส่เข้าไป น้ำปลา เอาประมาณ แล้วกะขมพี่น้อง อันนี้เป็นดีขม เอา ใส่เบิด เอา <laughs> คนเบิ้งบาดนี่ โอ้ กินสดกระแซบด้วยนี่ กันแบบนี้ ควันคอลอยแค่แหล่พี่น้องครับคนก่อน มาพี่น้องเอาเบิ้งใกล้ๆนี่จ่ากวางสิจุดนี่ให้ เบิ้งจุดขัวเฮา อืม ใส่แก๊สเอาครับพี่น้อง ข้าวเดียว เอา วืบวาบวืบวาบเลยเด้ <laughs> หั่นเฮาตักให้มันพอดีแบบนี้ให้มันเป็นก้อนหน่อยๆสิพี่น้อง พอดีคำ รอยเลือด หมักไข่หลังขัว สูตรจ่ากวางพี่น้องครับ แน่ เอาสุกบ้างเนาะ <laughs> น้องว่ามีแต่ดิบเอาสุกบ้างนะพี่น้องเนาะผสมปนเปื้อกันไป โอ้พี่น้อง เริ่มแข็งแล้วบัด เอาประมาณประมาณหนึ่ง เฮากะมันสุกพี่น้องถ้าเอามันสุกแต่ว่าบ่ให้มันสุกหลายเนี่ย อันยังเสียกำลังนิ่มๆนี่ จ่ากวางหั่นเนี่ยเป็น คอรอแคเลีย <laughs> ก็บอกเป็นคอรอแคเลีย ยัง กาวพอดีคำเลยครับ โอ้บันครับ พอพี่น้อง ปึ๊บ อันผมจะเอาผักใส่สุดท้ายพี่น้องเพราะว่า มันมันเข้ากันแล้วล่ะช่วงนึงเอาผักใส่บัด นี่ แล้วก็ สะระแหน่ ปึ๊บคนบัดพี่น้อง อือฮึ พอพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปแซ่บน้ำกันครับพี่น้องครับ แล้วล่ะครับพี่น้องครับเที่ยที่ทาให้มันเย็นเนาะ ลอยเลือด หมักไข่หลังงัวขั่ว โอ้ย ห่อนเลยพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา แบบสุกปุ่น ควนขึ้นถวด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 อยู่ โอ้ ลอยเลือดบักไข่หลังงัวขั่ว <laughs> สูตรจากกวงพี่น้องไข่ปลอกแป๊กแลก เอาเอานี่ใส่ เอิ้นหยังก็ไข่มาลอกมาแลกบ่ <laughs> ขั่วสุกพอสำใดสำหนึ่งนี่ นี่ เตรียมใส่ โดดประดับประดานะพี่น้องให้มันเกิดความสวยงาม เอาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันอันนี้เป็นผักเม็ก ส้มผัก อันนี้ใบบักตูมฝรั่งแล้วก็มะละ แซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวงพี่น้องครับอู้อยู่ข้างบ้านอู้เข่ากะฮ้อน <laughs> เนื้อกะฮ้อน <laughs> แนวอ่อนๆนะพี่น้อง <laughs> โอ้คุยบ่ได้ตัวนี้พี่น้องฮ้อนอยู่ อืม ผักเม็กข้างบ้านพี่น้อง หดน้ำเพิ่นนะ บ้านนี้ใบอ่อนแตกออกมาบัดโอ้ ครับ สงแจ้งบ่เนาะพี่น้องข้างบ้านเลย พอได้อยู่ อืม เป็นก้อน คอหล่อแค่แหลมมันก็เลย คุยยากพี่น้อง สดเอาอย่างเดียว อืมพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ ลอยเลือดหมักไข่หลังงัวขัวพี่น้องครับลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแล้วก็ใส่ขมคักๆเนี่ยมากับผักกระเดานะครับที่เหลืออยู่ก็สิเป็นแต่เลือดอย่างเดียวเนาะพี่น้องผสมกันถ้าผักกับหยังเนี่ยนะครับเวลาเอามาขัวแล้วมันก็ติแข็งเอาปะอยู่พี่น้องครับ เนาะขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่รับชมคลิปของจากวงนะครับตั้งแต่วิธีการเฮ็ดจนฮอดปิดท้ายคลิปเนาะพี่น้องครับที่กดไลค์กดแชร์ทุกๆท่านนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ